สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองกระบี่ ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกระบี่ ดำเนินโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเตรียมความพร้อมการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลหนองทะเล โดยมีนายสุกายจันอ่อน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเล ให้เกียรตินำเสนอมุมมองต่อชุมชน ตำบล ในบทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นายชัยวุฒิ ครุฑมาศ พัฒนาการจังหวัดกระบี่ บรรยายในหัวข้อการค้นหาศักยภาพตำบล ปัญหาความต้องการของชุมชน พร้อมทั้งมอบแนวทางการดำเนินงาน มีกิจกรรมการค้นหาศักยภาพของตำบล การฝึกอบรมการใช้โปรแกรม ซี ไอ เอ การนำผลการวิเคราะห์จากโปรแกรมการวิเคราะห์ข้อมูล ซี ไอ เอ ไปใช้ในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน กระบวนการขับเคลื่อนการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ และการถอดบทเรียน มีการกำหนดโครงการกิจกรรมสนับสนุนประเด็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต และร่วมจัดทำแผนบูรณาการระดับตำบล จากการวิเคราะห์ผลจากข้อมูล ซี ไอ เอ พร้อมทั้งวางแผนขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการต่อไป